สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดปิดการแข่งขันรายการ เอสโคล่าวอลเลย์บอลชายหาดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม วันนี้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ห้า ณ โรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้า อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายสมพรใช้บางอย่าง นายกกีฬาสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย นายบรรจงโคสิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดผู้แทนสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ผู้แทนสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมชมร่วมเชียร์จำนวนมาก สำหรับการแข่งขันรายการเอสโคล่าวอลเลย์บอลชายหาดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ได้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันประเภททีมชาย รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมชาติออสเตรเลีย รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ ทีมชาติคาซัคสถาน และรองชนะเลิศอันดับที่สองเป็นของทีมชาติจีน ส่วนประเภททีมหญิง ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ ทีมชาติออสเตรเลีย รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ ทีมชาติไทย และรองชนะเลิศอันดับที่สองเป็นของทีมชาติไทยซึ่งวอลเลย์บอลชายหาดที่ชนะจากทวีปเอเชียจำนวน ห้า ทีม จะได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลก ที่จะจัดขึ้นณจังหวัดร้อยเอ็ดในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้กล่าวว่า จังหวัดร้อยเอ็ดรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เป็นเจ้าภาพงานกีฬาระดับนานาชาติถือเป็นโอกาสอันดีที่เยาวชนและผู้สนใจจะได้เรียนรู้เทคนิคประสบการณ์มาพัฒนาทักษะการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดให้สูงขึ้น และจะเป็นกำลังหลักในกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดของประเทศชาติในอนาคตต่อไป
Dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo.
น้องครับหนึ่งสองสาม โอเคครับต่อเลยครับ two three โอเคต่อเลยครับ
เราต้องการกองเชียร์นะคะ พอ
ต่อกันที่มูลนิธิการุณธรรมประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ตอกเสาเข็มสร้างพระมหาสถูปรัตนโพธินาถที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา ณ อารามพุทธภูมิโพธิวิสุทธิ์ บ้านสว่างธรรมวิเศษ ตำบลน้ำอ้อม อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ ตอกเสาเข็มและทอดผ้าป่าสมทบทุนก่อสร้าง พระมหาสถูปรัตนโพธินาถ โดยมีพระพรหมวชิรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพลตรีบุญศิลป์พาดกลาง รองแม่ทัพภาคที่สอง นางนภาพร ชัยเวชพิสิทธิ์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภอเกษตรวิสัย ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาเข้าร่วม ทั้งนี้มูลนิธิการุณธรรมได้ดำเนินโครงการก่อสร้างพระมหาสถูปรัตนโพธินาถพระมหาเจดีย์มีขนาดความสูงอยู่ที่ สามสิบหก เมตร ความยาวรอบฐานด้านละ สิบเก้า เมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สิบห้า ล้านบาท และได้จดทะเบียนถูกต้องตามประมวลกฎหมาย เพื่อถวายไว้ในพระศาสนา ณ อารามพุทธภูมิโพธิวิสุทธิ์ ซึ่งถือเป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตธาตุจากทั่วโลกมาประดิษฐานไว้ที่แห่งนี้ ให้เป็นที่สักการะบูชาแก่ผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข และเป็น ศูนย์กลางยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้จำเริญรุ่งเรือง ยั่งยืนสืบไป และเป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่งดงาม และสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไป นอกจากนี้ตามความเชื่อในสมัยโบราณเชื่อกันว่า การสร้างพระสถูปเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุเป็นการสร้างมหามงคลให้กับตนเองอย่างสูงสุด เมื่อสิ้นชีพย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ย่อมได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ความสมบูรณ์ของชีวิตในทุกด้าน และที่สำคัญยังเป็นบุญที่ทำให้บารมีเต็มเปี่ยม จนหมดกิเลสและบรรลุมรรคผลนิพพาน เนื่องจากการสร้างพระสถูปเจดีย์แต่ละองค์นั้น ไม่ได้เป็นสิ่งที่สร้างได้ทุกวัน หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยง่าย วันนี้ที่กลุ่มคนทุ่งกุลาแสดงตัวยื่นหนังสือให้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สองขอรับทราบข้อมูลโครงการโรงงานผลิตน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลเพื่อการตัดสินใจ วันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีกลุ่มชาวบ้านประมาณหนึ่งร้อยคนถือป้ายข้อความว่าพวกเราคือชาวบ้านในพื้นที่ตั้งโรงงานตัวจริงพวกเราขอฟังรายงานผลการศึกษาผลกระทบและตัดสินใจด้วยตนเองนำโดยนายชิดชาติมนตรีพร้อมด้วยกลุ่มชาวนากลุ่มคนทุ่งกุลาอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดกว่าหนึ่งร้อยคน เดินทางมายื่นหนังสือให้เปิดเวทีการร่วมประชุมการรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สองในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขอทราบข้อมูลรายละเอียดโครงการโรงงานผลิตน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลชานอ้อยนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้มารับหนังสือและรับฟังเจตจำนงของชาวบ้านกลุ่มนี้ และกล่าวกับพี่น้องประชาชนว่าก่อนหน้านี้ได้มีกลุ่มคัดค้านมาแสดงความประสงค์ว่าไม่ต้องการให้โรงน้ำตาลที่จะมาจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้จัดที่บริเวณสถานที่ตั้งของโรงงานน้ำตาลเพราะกลุ่มคัดค้านอาจถูกกลั่นแกล้งได้เลยอยากให้ย้ายสถานที่ไปที่อื่นแทนซึ่งทางจังหวัดได้แจ้งไปยังผู้ประกอบการจัดงานไปแล้วก็อยู่ที่พิจารณาของโรงงานน้ำตาลว่าจะเปลี่ยนหรือเลื่อนงานออกไปหรือไม่ซึ่งเวทีดังกล่าวได้แจ้งเชิญชวนเข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สองโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลชานอ้อยวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณด้านหน้าโครงการ ร้านค้ำคูณวัสดุก่อสร้างตำบลโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ด้านนายชิดชาติมนตรีตัวแทนที่ยื่นหนังสือกล่าวว่าวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ทุ่งกุลาตัวจริงได้เดินทางมายื่นหนังสือแสดงเจตจำนง ว่าจะเข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นของบริษัทสมานฉันท์กลับใหญ่จำกัดเพราะว่าอยากทราบข้อมูลที่ทางโรงงานจะชี้แจงและนำข้อมูลดังกล่าวเพื่อนำไปพิจารณาต่อผลกระทบที่จะมีต่อชาวบ้านทุ่งกุลาเห็นว่าเวทีการประชุมในครั้งนี้จะทำให้สามารถแลกเปลี่ยนและเสนอความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาต่อโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพตามสิทธิเสรีภาพในการเข้าร่วมประชุมที่กฎหมายกำหนดซึ่งกลุ่มชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ผลกระทบประกอบด้วยชาวบ้านส้มโฮงบ้านส้มโฮงน้อยบ้านโนนหนามแท่งบ้านขี้เหล็กอำเภอปทุมรัฐซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ตัวจริงและไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มเครือข่ายกลุ่มคนฮักทุ่งกุลาที่มาคัดค้านและเรียกร้องเพื่อยุติการจัดเวทีในครั้งนี้และทุกคนเตรียมความพร้อมที่จะเข้ารับฟังเวทีดังกล่าวตามที่โรงงานได้ทำหนังสือแจ้งการเข้าร่วมตามวันเวลาดังกล่าว ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ